เฮลโล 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 อ้าย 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 น้องเหงาแหมอ้าย น้องเหงาแฮงอ้าย โทรหาน้องแหน่ โทรหาน้องแหน่เด้ออ้าย ไสว่าบอกฮักน้องอยู่แหม ไสบอกว่าน้องเป็นฮักแรกของอ้ายไงอ้าย โอนเงินให้น้องแหน่ <laughs> เฮ็ดเสียงให้อันหมอม้าสงบอันหมั่นไส้คักๆ ดู ไหนสิพี่ลำพองอีก ไหนสิป้าอัดอีก เอ้ย ให้อัน ซังให้เต็มที่เลย <laughs> พี่จันชัยก็ว่าขี้เดียดว่าซั่นว่า <laughs> ขี้เดียดเสียง พี่อ้วนแฮงคักเด้บาด พี่อ้วนว่า โอ้ยเนาะ ว่าซั่นว่า หมอปึงเจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่น หมอปึง ว่าซั่นว่า <laughs> สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีสู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ คิดฮอดกันบ่น้อ นั่น ก็บอกแล้วว่าติดภารกิจ ติดธุระเนาะจ้าเนาะ แถมต้องแบบว่าคนเฮามันต้องทำมาหากินเนาะ บ่ทำมาหากินมันก็บ่มีกินแม่นบ่จ้าเนาะ อย่ามานอนรอคอยวาสนา มันไม่ใช่นะ <laughs> เอ้ย มีคอมเมนต์แหมจ้า มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง เพิ่นว่า อุ๊ย หมอปึงคือสวยแท้ หมอปึง ว่าซั่นว่า บ่ปฏิเสธเด้ <laughs> บ่ปฏิเสธเด้ บ่ปฏิเสธเด้ ก็สวยอยู่ ก็สวยก็หยัง สวยและรวยมาก <laughs> เอ้า ก็สวยตั๊วเนาะ มันหน้ามันโหน่งนี่ คนเฮาก็สวยเนาะ บ่คือคนขี้ฮ้ายเด้ บ่คือคนขี้ฮ้ายเด้ ขี้ฮ้าย เตื้อตีนตดอีก <laughs> โอ้ย เฮ้ย มันเข้าไผวะ โอ้ย บ่มีคำสิเว้าแล้ว แบบนี้น่ะ เว้าไปบ่เป็นอีกแล้ว ไปปลุกผู้ซอยกับไปปลุกอันน้องแอดก่อน เป็นจั่งใดทางนั้น เก็บบักกอกให้ได้ละบ่ เก็บบักกอกให้ได้ละบ่น้องแอด ฮะ เอามา เอามา ให้ตำแหน่ ให้ตำแหน่ สิบองปลาแดก ลักมานี่แหม สิบองปลาแดก เอาไปกินนำ เอาไปกินนำทาง <laughs> สิเอาไปกินนำทาง ต้องห่อไปนำเด้ ถ้างั้นบ่ บ่มีเงินซื้อ โอ้ย เนาะ บ่มีเงินซื้อก็ห่อข้าวไปแต่เฮือนพี้แหล้ว ไปหากินหน้าบ่ได้จ้า มันแพงแหม มันแพง มันแพงเฮ็ดจั่งใดได้ ต้องห่อข้าวไปนำ ข้าวเหี่ยก็ต้องจกกินแหล้ว ข้าวเหี่ยเนาะ พอบ่ได้อันหิวคักนะ เดี๋ยวๆๆ เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งเด้อ เติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง เติม 300 300 400 ก็ได้ 400 ก็ได้ โอ้ 500 ไม่เอา ไม่เอา เอา 400 พอ เติม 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 พอจะเดินทาง เฮ้ย <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะ เติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง กำลังขับรถ กำลังขับรถ เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน โอ้ย ลืมตัวล่ะ ลืมข่าว มีบัตร โอ้ มีบัตร โอ้ย ก็บ่ได้อันเอาบัตรรูดเนาะ โอ้ รถนาย นายคนรวย <laughs> นายบ่ นายบ่ นายคนรวยบ่ อุ้ย หมอปึงเปิดคลินิกแล้วเด้อ หมอปึงเปิดคลินิกแล้ว มา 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 เข้าคิวไว้ เดี๋ยวสิรักษาให้ทีละเคส ทีละเคส <laughs> สุพินพร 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 ว่าจั่งใดเฮา ว่าจั่งใดเฮา เขา ผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าสิเอา มาเอายาเด้ ว่าซั่นว่า ยาคลินิกของหมอปึงมีจำกัด บ่ได้ให้ง่ายๆ เด้ ยาหมอปึงนี่ บ่ธรรมดา <laughs> ไปก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ สวัสดีจ้า